ไปไหนไม่ได้แล้วถ้าเจอกันแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้โห คุณลักกี้กับคุณบัวลอยเจอกันแล้วก็ ความสนุกสนานก็เกิดขึ้น
ลักกี้ลักกี้
แต่ไม่ได้
แกวะ
ชื่อออง ชื่ออองดู มันยาเสียกาเสียที่รถไป
ค่ะสวัสดีค่ะเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงของน้องลักกี้นะคะเสียงนักน้องลักกี้ ลักกี้ติดล้อนะคะลักกี้ติดล้อนะคะ นี่ น้องลักกี้กับ คุณยายบัวลอยนะคะคุณ ลักกี้กับคุณยายบัวลอย
อยากรักอะไรนะก๋วยจับ
อืม
ดิ ลูกค้านะต้องใส่ แม่ค้าเลย นี่อ่ะอึ้งลืมเลยไหนนะ เอ้ยเรียกจ่อนะเลย ไปแล้วจะขายคุณยายโต้ แบบนี้คือเป็นซอก
ลักกี้น้องลักกี้กลัวรถนะคะกลัวรถกลัวรถ จะเสียวๆหน่อยจะเสียวๆหน่อยนะคะ ลักกี้ติดล้อ น้องลักกี้น้องช้างติดล้อนะตอนนี้เดินออกกำลังกายนะคะตอนนี้น้องเดินออกกำลังกาย อ้วนมากเหมือนหมูเด้งเลยนะไม่มีขนนะน้องลักกี้ไม่มีขนนะ ดูดู เป็นช้างที่เหมือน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 หมูเด้งนะเป็นช้างที่เหมือนหมูเด้งมากเลย อ่ามีเสียงขู่คำรามด้วย ไปแล้วนะน้องลักกี้ไปแล้วน้องลักกี้เข้าบ้านแล้วนะคะอ่ะมา มาต่อมาต่อจ้า คุณยายบัวลอยยังอยู่นู่นนะคะคุณยายบัวลอยยังอยู่ ร้านเนื้อย่างอยู่นะคะคุณยายคุณยายบัวลอยเข้าร้านเนื้อย่างอีกแล้วนะคะ
เด็กอยู่ไหน สอบแล้วอ่ะ น่า เบลอย่ามากินข้าว มีกระสอบแล้วนะ
สวัสดีค่ะสุโพสวัสดี สวัสดีครับเจ๊คนสวย สวัสดีครับ
แล้วกินไหมจ๊ะ กินค่ะ กินน้ำเย็น กินน้ำ
กินน้ำเย็นยังไออยู่นะ
คนเราหายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
นู่น
ทุกคน
คุณยายบัวลอยยังอยู่ร้านเนื้อย่างอยู่นะคะคุณยายบัวลอยยังอยู่
อ่า
ร้านเนื้อย่างอยู่นะจ๊ะตอนนี้ ข้าวเนื้อย่างไม่ใช่จะกินเนื้อย่างอีกว่าคุณยายบัวลอย
เนื้อย่าง
เนื้อย่างใช่ไหมลูก
เนื้อย่างเท่านั้น
วันนี้หมดเร็วอยู่ เมื่อกี้เก็บคลิป ไปเก็บคลิปบรรยากาศบางส่วนได้นิดนึงครับผม อ่ะเดี๋ยวดูชมคลิปนะครับ ชมคลิปก่อน
อืม เออโน่ละแก้ว เห็นไหมมีแต่ไม่ให้น้องไก่กิน
เป็นแป้นเป็นแป้นเนี่ย
เป็นแฟน
น้ำ
ลักกี้ติดล้อนะเสียงเมื่อกี้เสียงลักกี้นะ
ลักกี้
เห็นไหม
ติดล้อลักกี้ครับ
อ่าลักกี้ติดล้อ
เห็นไหมมีแต่คนให้กินน้ำ
ลักกี้ยายติด้ล้อยายลักกี้
โอ น้ำ
ติดล้อช้างติดล้อ
คุณพ่อชิมน้ำสิ
ในกรณีคิวเราไม่มือ
โอ้น่าจะหมดแล้ว วันนี้เร็วมาก วันนี้เร็วที่สุด
จะได้ทักทายกัน
สุพจน์
ถ่ายสุพจน์บอก
ไม่รู้ สุพจน์ว่าสวัสดีครับเจ๊คนสวย
สวัสดีครับ
สุพจน์ไหนก็ไม่รู้นะ
พ่อ พ่อ
เออสุพจน์ลืมเลยวันนี้มาเอาเด้อสุพจน์ถ้าสุพจน์เทพสุพจน์เลย
พี่วันนี้ใครเร็วที่สุด
สวัสดีค่ะ สีดอสุพจน์อยู่ไหมเอ่ยใช่สีดอสุพจน์ไหมถ้าเป็นสีดอสุพจน์มาเอานะระวังลืมเด้อ
หมดแล้วถ้าลืมแล้ววันพรุ่งนี้เอาแล้วคุณได้
โอ้พี่เนยเต็มจอเลยพี่เนยโอ
อะไร
้
โอ้ยเห็นตูดคุณยายบัวลอย
อ่านู่นคุณยายบัวลอยอยู่ฝั่งนู้นนะคะคุณยายบัวลอย
ตู่เต็มจอ
ยายตูดเต็มจอเลย
วัน ผมมาฟัง
แม่บอก
ครับผม
ออกมา ทุกคน
แยกน้ำจิ้มเด้อเลย มีตัวแล้ว
อืม อืมอืม เดี๋ยวจะเป็นตะโบ กางเกงใส่ผ้าใส่ บ้า ทำไมเหมือนหมอลำแท้
อืม เออนั่นให้กับเงยนะ
ตลาด
คนละ
อืม
ว่าที่หนึ่งที่มันมีตัวนี้
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วนะคะวันนี้ลูกชิ้นของเราเหลือแต่เนื้อจ้า
จ้า เหลือ
อย่างอื่นหมดแล้วบอกพี่เนยหมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่เนื้อนะจ๊ะ
เนื้อเป็น สุดท้ายก่อนหลังเขาทุกรอบทุกวัน
เนื้อส่วนมากคนก็ไม่ค่อยนิยม
เนื้อ แต่แก้ว
หมดแล้ว
แก้ว เนื้อแต่แก้ว ทำไม ทำไมทำไม ทุกคนต้องสงสัยทำไมวันนี้เราไม่ร้องเพลง เพราะเรา เราคือไก่ปั๊บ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  อร่อยจ้าหวาน หอม อร่อยมากที่ จะค่ะ
ใส่ มันเย็น
ไงล่ะก็จะ
เหลือแค่เนื้ออีกแล้วเนื้อตลอดเลยเนี่ย
ไม่ได้กิน
ไม่
จะกินก็เคี้ยวมันละเอียด
ห้องน้ำ
แอบน้องหมาน้องหมาจะงับของนะน้องหมาจะงับของนะคะ
ใช่อาจารย์ซื้อหรือยาย อาจารย์ซื้ออะไรกับข้าวได้กี่ อะไรบ้างเนี่ยยาย
คุณยายบัวลอยยังอยู่นะคะคุณยายบัวลอยยังอยู่นู่นยังอยู่ ร้านยายรำอยู่นะคะคุณยายบัวลอยยังไม่ออกจากร้านเนื้อย่างนะคะตอนนี้อุ้ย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 
งานนี้นะ คุณแม่พิซซ่า ซื้อมันแจวให้
ทำไมมัน ไม่ได้วะ
เก๊กคืออะไร ป้า
โอ้คุณแม่อ่าคุณยายอ่าคุณแม่ลิซ่าซื้อมันแก้วให้คุณยายบัวลอยนะคะ ตอนนี้
มัน
หน้าเออกินอยู่หน้าร้านนะกินอยู่หน้าร้าน
ลุงเมาแล้วเนี่ย
โปรโมทร้านอีโล
เดี๋ยวไปปอกอันนั้นก่อนเด้อ
อืมใช่ไม่เคย
ปอกไข่
แค่กิน
เดี๋ยวค่อยไปทำ
ตับ
อบรแล้ว โอเคกู ลูกชิ้นเนยเอาลูกชิ้นให้ตาหน่อยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจำเองก่อนเนาะพี่น้องเองจูเอง
อ่า
ที่ที่อะไรสุดเย็นเลย ที่ควรนึงเราดึงลง
เป็น
ตามกลุ่มเออเออไม่ไม่จานอยู่ ซีนอยู่มันเจสมมาเจียง
เจ๊ส้มหรือมา
เจลาสมมาเจียงฮะตะเวที่อังกฤษตื่น
อืมเคยนะ
อันเอา มีจ่าเรียบร้อยยังคุยมุจ่าเลยแล้ว
จานในย่างตื้อหรือมา
โอ้ยเจ๋งจัง
อ้าย
เหลืออยู่
เป็นไร
หกสิบ
ชาร์จแบต
หกสิบห้า
หกสิบห้าคะแนนจ้าสุดท้ายจ้า
เหลือหกสิบห้าคะแนนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งแปดท่านเลยนะจ๊ะ
หกสิบห้าคะแนนสุดท้ายจ้าไม่จ้า
อ่าเหลือหกสิบห้าคะแนนสุดท้ายนะคะเหลือหกสิบห้า คะแนนสุดท้าย
มาน้องวันมาลงไปอุ่นเนี่ยยาดื้อ
แม่ไปไหน
เต้นดื้อ
ทำยากจัง
เวลา
น้องวันมาเต้นดื้อตอนนี้ยาดื้อโคละดื้อ
<laughs> แล้วแล้ว
น้องอันให้จะเละละเม่นไป
แม่ไปไหน
ต้องไปไว้วันที่บนโมจุด
ไม่พอแล้ว
คนแก้ไปมา
พี่หน่อย เอากับข้าวไปกินเหรอลูกหรือจะกินอะไรเอาตังค์ไปซื้อไหมหรือยังไง
ไปจะเป่า
เราไปซื้อวันให้ต้องหน่อย
อืม กินอันนี้แหละ
อุ้ยกินเสื้อ
อย่า
โอ้ย
เย็นเด้อ
โย่
ก็
โอเคจ้าเจอกันพรุ่งนี้
โด
เรา เราไปเชื่อให้ ไปทางตัวเจียงให้ฮะเด้
ว้า
เออ
เจียงเจียงกระโดด เป็นหูเอวเนี่ยเจียง
เสียดาย
เจียงกับ
เจอกันนะเวลาในควันมันก็เป็นควันเลย
ก่อน
โอ้
นั่นตอนไหนต้อง วันให้กิน เพื่อเจียงเราตัดกิน เป็นเป็น ทำแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแต่เป็นเองไม่ว่างใช้
เดี๋ยว
เอ๊ะเรา ทำบุญเลยทำเลย
ผมรู้สึกว่าเอง ฮะ บางตัวมันตัวมันตัวเองมัน มันก็ได้
เรา ลงไปเราพบแม่ คุยกันโลนึงในอาบัติ หรือว่า หรือตั้งอยู่ให้แม่ตั้งหน้าที่ที่แบบนี้เราก็ช่วยช่วยอุปกรรมด้วย
อืม
แต่ที่ให้มือ แต่ว่าไปต้องกิน คุณโม่ นี่นะบอกว่า เนี่ยบุยคุยชื่ออะไรที่มันเก็บที่บาวชื่อ
อืม
มันบาวชื่อลือเลย เราเราก็ใจชื่อกัน
อ๋อเออมัน
ก็ใจชื่อกันเนี่ย
นี่ไง
เราเราจะเราจะเตรียมไว้ชื่ออะไรก็ถูก เนาะ
อืม
เพราะมูเราหัวตุย
อืม
เอ็งบังกล้องทำไม
แต่เราบดินเราดินว่าเราบดินอะไร เราดินมาทู่ดู
อืม
แต่ตาอ่อยชื่อชื่ออ่อย
คุยในว่าคุยตาจริงหรอเป็นโลดโน่ แล้วตัวหยงตัวเหย่งตัวหมอน
แล้วเราตาดูให้กันไป
มาเหมาเลย
ในสีเหลือง
หมดแล้วซื้อเรื่องหมดแล้วจ้า
เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบคะแนนเอาสุดท้ายเอา
เออคือเธอ
แบบแบบนี้ก็มีนะ
ตอนนั้นจะบาตัวใส่
ขับรถมีพอต่อ
ไหน
มวยมวยชั่วโมงนี่นะจิม
ไม่รอดไปเลยทุกวัน
ไม่ไกลมันเขามาขายดี
วันให้อะไรเป็นแบบว่ามีกระ
ขายอะไรนะ
ก็มันแอบอยู่ที่เราหล่อ
เขามาซื้อลูกชิ้นมาขายดีอีก
เราก็เสีย
ร้านเลยบอก
อืมมันเป็นมัน
ไม่ได้ลาดเลยลาดใส่ถุง
เป็นอย่าง
โอเคล่าสุด
มัน เป็นมัน
น่าจะดูบอก
จะเอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยฮะ
พลังเปลี่ยนในบุญตามที่พลังเปลี่ยน
อะไรตัวคือว่าหน่อย
ไม่เนี่ยนี่นี่ กระเทยเขา
พวกคนในพวกเลยพวก
ฉันเคยเห็นตุ๊กตุ๊กเลยไหม
พวกที่เป็นเป็นพวกมันกิน
เห็น
เนี่ย
เห็นอยู่
จำในจรัญยาด้วย
อันนี้เนี่ย
ยังไงทุก
อ่ะ หมดเก็บร้าน
เลย
เก็บร้านค่ะ
เลย
แม่แม่ขอ ตอนนี้ขาด ลำลำลำไย
โอ้
คุยเลยนะแบบประตูหัวหน้าเราเนี่ย
มีพอค่ะแม่ว่างั้น
ให้ข้าว
เราติดตั้งโรงแรมในนี่ อันนี้ เออดูดูไข่ชื่อลง เลยเลย อะไรอะไรที่คุยนำไปเปิดไปหรือตอนนี้เปิดไปหรือก่อน ดูเสียงไปในมือไป ให้มันจับจับเลย
ทั้งหมดแล้ว
หมดแล้
ข้าวเหนียวใส่นี่เลยบอก
ว
เอาใส่มานั่นก็ได้โอเค
เทใส่เลย
นี่ออนให้บุญบอให้อันนี้ในพวก
เอาเก็บไว้ลูกเก็บเลย นั่งต่างอะไร
เออเยอะ
บัตร
จังเล่งคืออีกวันคือจึงเหาะไปเร็วเลย นั่นไม่ยุดนะลูก มันเชียร์จีบอยเป่าตึก วันด้วยจีบอยโง่
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ล้างจานเลย
อ่อนคุณนะ จากการอ่อนคุณนะ อ่อนตรงที่นาที่มาเลย
เราก็เชื่อสิ่งไปเรากัน ไม่ตัวเราเชื่อเรากลัวเชื่อ ถ้าว่าเลยเนี่ยเราไม่ได้ลง น้ำ
มา
น้ำโต
ยังยกไม่ได้
มาเตียงวันไหน เราไปเอ๊ะ น้องโอ้ยไปเนี่ยเลย อ่าแม่เลยเลยในตีน แต่เนี่ยเรา ยังทำพยานว่าให้ตัวแต่ตัวไปวัดวันอะไรมาตัวยิงมังกับยิงนู้น
ไปเดี๋ยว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 
จับมองมองนี่มอง
เฮ้ย แต่ว่าแนวน้อยที่เลย โอ้ยพังมาเรียนน้องยาวเราฟังไปถ้าเอาเราฟังเรียนอยู่ แต่เดี๋ยวพังมาเรียน
ถ้าถ้าไปมองตู้รอนให้ก็ ว่า รอดให้
เนี่ยตอนให้เจ๊เที่ยวทุกเราสู่เที่ยวใส่โปใส่วิกระบือ น้อง
ใครเก็บยกฐานมา
ลงมาสัก มันในเจ้าโนเมอยู่ อาหารนี่ขยันน้องจะใส่มือดูได้อยู่
ตอนนั้นตอนนั้น
เจ้าโน
อืม
ยกตะกร้ามาตะกร้า
มันขยันให้ ไปมันจะตายจนมันขยัน
ตะกร้านู้น
ว่าแต่นะปลังหม้อแม่นาเปิ้ลตายโน่
แค่ตะกร้า
เจ้าโน่เจ้าเหาะแม่เหาะเหาะตายโน่
เอามาทั้งตะกร้าเลย
ไอ้หมอน้องก็ไงเนี่ยเนี่ยน้อง
ใส่ไว้นี่
ว่านาปลังตัวโบแล้วก็ได้จู
ใส่เร็ว
นะเกิดมาให้ผมมวยนะเองแม่อาบ้านให้จะเกิดจูเลย
เร็วเร็ว
แต่เกตนะแม่อาบ้านได้
อืมเกิดที่นั่น
ถ้าให้จีดุมน้อง
จะมองเห็นไหม
ที่แม่ไปหนึ่งที่แม่จีเอ้ย ฮอฮอเท่าเท่าแรกนี่แต่แล้วน้องเยอะเท่าแน่เท่าป้าน้องนี่เท่าซ้ายน้อง
อืม
อะไรนี่
เอา
เราอยากเปิ้ลมุยมิงมุยอ้อม
อืม
เราจะเปิ้ลวันเจ้า
อืม
ที่ให้ไปให้เจ้าโตที่ให้จีดิ เพื่อให้มาลมเท่าจุดเสที่รถนาโตนั่นตัวรถ
เอาเก็บไม้ลูกชิ้นไปใส่เตา
อันนี้อ่อนแม่บ้านเนาะ
เก็บขยะด้วยนะหนูขยะไอ้หนูอ่ะ
เอาไฟฟ้า เอ้
ซื้อมาแล้วไม่กิน
นาโต อะไรน้องเมย์ครับเดิมใน
แม่ทีหลังไม่ต้องให้อายมันไปซื้อน้ำเด้อ
เราจีจีมาตัวตะกอนตัวตัวนี้ให้ไป
ทำไม
น้ำแบบนี้ มัน
โอเค
มันกินไม่หมดอ่ะ
โอ้ตาไปอยาก
จ้า
เห็นหลานเห็นไปมากใครไป
เสียดาย แต่กินไม่ได้
เบิกใครมาเรื่อยๆน้องเท่ากับบุญแม่อยู่บนเท่าไหร่
อืม อืม
ในวันที่สิบเก้านาเนี่ยเข็นวันไป ให้ช่วยนะที่เข็นไงดึงโน้นี่
จริงบอก
แต่ที่ให้ที่ทุแล้ว
อืม
การเอาดินโน้แม่บ้านเตนอมีให้โอ้ยนั่นเข็นไงดึงโน้แม่ เราก็รอก่อนแม่ดีกว่า
เอาไปใส่เลยลูก
ไปก็ยีเลยที่มือง่ายนี่ที่แม่บนหานุแหละมันอยู่ใกล้งั้น เออ ไปตรงหน้าให้ที่มันดูดีเนาะหลัง
กลับบ้านมาที่
ไอ้บ้านนั้นเวลาก็ต้องไป
เอาจัด
ไอ้วันจันทร์ก็จริงหัวแต่วันจันทร์นะแม่แม่แม่ว่าเราเพียงแค่แค่แค่
ปล่อยอยู่ห้าว่าแบบเจ็บเจ็บนั่นเนาะ
เออจำจำแม่บนอันนี้เราให้ความนาทีมือเรายัง
เสร็จแล้วกลับบ้านได้
ค่ะ
แค่ตั้งเป็นเมื่อกี้เอ้ยจะลงกอยอยู่
อืมช่วงเวลาไม่ควร
นี่ อันนี้หมด
อืม ไม่มีตังค์
แม่
หมอ
วันนี้แม่จะไปบอก
ไปไหน
รอก่อน รอก่อนอะไรหนูจะ
กันทราพิชัย
ไปบ้านพร้อม
มาลูกนี่ตังค์
แต่น้องก็กลัวทางรถทางลอยโกลิมบุจีเนี่ยสุดใจเนี่ยโกลิมบุจี
นี่นี่
เดี๋ยว
เนี่ยนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวยายหาเงินให้ก่อน
เออทำไม ฮาจีต้นอันนี้จื้อให้โทจีเตฮาจีนานาถึงจีไกล ว่าไปบุญวัดดาวมาเก็ตน้องทั้งร้อย
ไปนอก
นี่ ลงมาเลย
ไปตรงนี้แล้วก็ไป
ไอ้จีว่าไอ้จีบังคุณแม่ ไอ้โอ้ไอ้จีว่าตอนจานอันนี้ต้นว่าตอนจานเป็นลูกหลาน
จ้าอ่ะ นะคะ ตอนนี้หมดแล้วนะคะ
ว่า
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วลูกชิ้นของเราวันนี้หมดแล้วนะจ๊ะ
จะถึงแล้วต้อง เออไอ้ดีดีเก่าดีตัวไปไปไปที่ไหนเออ เก่าดีอากาเกลียมมวยตุ้ง
อืม
ของโลก
ร้อนเอาเลย
จิ้มแล้ว
ไป อ่า อ่า แล้วว่าปุ๊บ พอโดยที่ให้ผม ให้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน แต่ว่าซ้ำโดนกวนเจ้าเราคือไปให้กันกวนตรงนี้
อืม
เราปิดหมดที่มาที่ที่
เข็นโน่เข็นเจตาโน่เข็น
ที่ต่าง น้องเจียเนี่ยกูกวนเน้นสู้เราชิมประมาณเซนดู
อืม
ติดตอนบ่คุย บาติกันโน่อยู่ตั้งกับ
นะนะมองกันในแม่นผู้ชายจีนเองผมแม่โอเทวดาเราพยาคุณแม่เราพยาโมสุเราเราพยาเทวดา
อืม อืม
เทวดาที่แล้ว
อืม ช่วยซัพพอร์ตตลอด
ควายลงอมลงเลย เราไปดิ้งกันเอง แล้วไปเราว่ากัวเราไปท่านงอนกล้วยเน่าแล้วไปจะมองเน่าบ่เน่าเอจีวะแล้วไปละ
ไอ้เรื่องเหลือง
ไปเรื่องของเน่า นู่นน่ะที่เลย
ละเนาะ
เอออ่อนนั่นแล้วแล้วก็เน่าที่ของเรา
มองวัดนั่นแล้วมองกี่มองไปแล้วไปน้องเอจีวันหรอ
เออเอาว่าอะไรที่ได้คนนี้เราเรื่องมากเลยยังไง
ฮะ อะไร ลงให้แล้วมั้ง
เออยี่น่ะ
อะไร
จัด
อันใหญ่มั้ง
น่ะ ฮะ
สเต้ละทุกละลาย
ไงนะมันเอาแล้ว
โอ้ยสเตสุปลาละ
อะไรให้กระจบอยหมอจำนอกกูบด
แล้วได้เรียบร้อยแล้วพวกเราได้ตั้งไปเท่าโต๊ะนั่นแน่มั่ง
จะบอยหมอนะให้
เราบล็อกก่อน ไปจุดใหญ่เรา บอกแล้วว่า เดี๋ยวใหญ่เราไปยิงตัวดู เราก็แค่ไปยิงตัว
เดี๋ยวหาเป็นคนเนาะ
แล้ว รู้ไอ้ดิ เขาต้องกับพูดเก่งนั่นแหละแต่เราด่า เพื่อจะจริงกับ ให้กับเพื่อเจียเด็กประมวลไล่สุดได้
อะไร
เฮ้ยที่มันตีสิบสี่
อ้าวถ้างั้นนะคะแม่แม่จ๋าน้องขออนุญาตลงว้าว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 หกท่านเลยเหรอจ้าคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันก่อนได้นะจ้าหกท่านนะคะ ไม่เม้นมาไลฟ์ลงไลฟ์นะคะ ไม่เม้น ไม่เม้นเข้ามาลงไลฟ์เลยนะ
ไว้เลยนะครับเสร็จแล้วบอก
ไม่เม้นอ่าไม่เม้นมาลงไลฟ์นะคะแม่แม่จ๋าไม่เม้นมาลงไลฟ์นะคะ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนพรุ่งนี้วันนั้น
ยาจุกเยอะเด้อกล้วยพิษกลางสุดนะ วิ่งบวยทอดกล้วยขับรถ
โอ้น้องเชียงใหม่เลยเนาะจะได้เนาะ เชียงใหม่เลยจะได้
อีอาอย่าโวยพันยาไอ้ตัวเชื่อมึงแล้ว
โอ้ยบนแน่บางอย่างนั้นเด้อ
ไว้เลยจ้าปิดไลฟ์แล้วแหละ
อ่าทางนี้ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะแม่แม่จ๋า
วันนี้หมดก่อนเวลาจ้า
หมดก่อนเวลานะคะ วันนี้หมดก่อนเวลาเนาะ
จะได้เฮงๆมันๆเลยครับหมดก่อนเวลาเลย
จ้ะอ่ะทางงานขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ปิดไฟปิดอะไรก่อนเรียบร้อยแล้ว จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
พอของปากของคอคิดถึงกัน